สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์กันนะคะ
วันนี้
ไหนแนะนำทีละลูกสิคะทีละอันสิคะว่าอันไหนคือรสอะไรบ้าง
ให้ชิมไปเลย
อัน
ไม่
แรกคือรส
ชิมไปเลยนะชิมไปให้น้องจอมชิมก่อน
อ่ะ อ่ะหลับตาหลับตาเลือก
ไม่อย่าพึ่งให้หนูอ่านจบก่อน
ไม่เอา
อ่ะให้หนูอ่านจบอ่ะ
กล้วยพริกไทยดำบลูเบอร์รี่ขี้มูก สายไหม
หอมดีอะ
อะไรอะ รสอะไร
เรารถจะบูดอยู่ไหน
ใช่หรือว่าอะไร
อันนี้รถจะบูด
อ่ะ
จะบูดอีกแล้ว
โอ๊ย เอาดิน
มันล็อก
ไส้เดือน อะไรขี้หูหญ้า
หัดไปก่อนเผื่อจะได้รถสายไหมหัดไปก่อนหัดไปก่อน
แอปเปิ้ล
หัดไปก่อน
ไข่เน่า
จบยังคะ
อ้าว
ไส้กรอก
เอากิน
เดี๋ยว
เลมอน
เลย
ให้เขา
สบู่
พูด
ให้พี่จอมเตรียมก่อนเลย
อ่ะยังหมดยังคะน้องปีใหม่
ผลไม้รวม
อ่ะทีนี้
หนูขอก่อน
อ้วก
หลับตาคนนะคะ
หนูขอก่อน
อ่ะหลับเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยพี่จีอ่ะ
อย่างนี้นะอ่ะ อ่ะหลับตาค่ะ
แตงโม
อ่ะหลับตาเลือกหนึ่งอัน
โอ้
นะอันนี้
ยน่าซื้ออะไร
ใส่นี่
วันนี้เด็กๆก็จะมากิน ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ เพื่อนๆดูนะคะแล้วให้เด็กๆก็ต้อง
อ่ะ ให้จอมเลือกก่อน
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะ
เอา
ได้อันไหนต้องกินอันนั้น
อ่ะกินเลย
แทนแท นน้องจอมได้อะไรอย่าเพิ่ง อันนี้คืออะไรคะ
สายไหม
โอ้โห
ชิมดู
เป็นไง
อืม
อันนี้อร่อยอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกให้หลับตาหลับตา อ่ะแล้วก็เลือกอ่ะตาน้องเคนบ้าง
อ่ะหลับตาเลือก มันจะหลับทำไม
จะเอา
เอา
โอ๊ยหลับตา
ไม่ต้องหลับตาถ้ากินแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องหลับตาหลับตาเอามือล้วงครับเร็วเอาไหน
หลับตาจะเอา
ไม่
รถจะบวช
อ่ะไหนไหนอ่ะเลือกครับ
ตาตาก่อน
อ่ะเลือกอ่ะเอามือ
เลือกเอาจับมือ
อ่ะ ไหนน้องเคนจะได้อะไรโอ้
อ่า
น้องเคนได้อะไรอ่ะไข่เน่า
อย่าเพิ่งบอก
อย่า
ไข่เน่าไม่ก็ลง
ให้กินเข้าไปก่อนกินเข้าไปเคี้ยวเลย
กินนะห้ามคายนะครับห้ามคาย
ห้ามขายนะครับ
อร่อยไหม
ห้ามคายนะ
ห้ามขายนะครับ อร่อยเหรอ
ตาหนู
ทำไมทำหน้านั้นนะลูก
อุ้ยมีรถใส่ไหมกัน
อร่อยเหรอเอา
ไปไหนอะ
อร่อยไหม จะไปไหนครับจะไปไหนครับน้องมองกล้องมองกล้องครับ
จะไปไหนอะ เดี๋ยววางกล้อง
เป็นยังไงครับความรู้สึก
เป็นยังไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้ก่อน
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
เหม็นเหม็น
เหม็นเหม็น แล้วเหม็นเหม็นยังไง
ยังไปไหมยัง
เดี๋ยวพี่ใหม่อย่าเพิ่ง
ไม่จะได้อกอ้วกแน่เลย
เดี๋ยว
มองกล้องครับมองกล้อง
ก็อ่ะต่อไปน้องปีใหม่อ่ะพี่ปีใหม่บ้าง
ห้ามเลือก
หลับตา
แน่ แน่อะไรนะ อะไร
อบเชยหรือเปล่า
อ่ะกินเข้ามา
อ่ะชิมสิคะ ฮึบ ยังไงคะ
อร่อยไหม ไม่อร่อย
ห้ามคายนะครับ
ห้ามไป
อะไรคะอันนี้ อันนี้ได้อะไรคะ
เลยที่มูด
อันนี้ได้อะไรคะน้องพี่ใหม่ได้รสอะไรคะ
อะไรพี่ไม่บอกมา
รสอะไร
หนูอยากเอารถจะบูดอ่ะรถจะบูดอันไหนอ่ะ
แล้วพี่ใหม่ได้รสอะไรคะ
ห้ามคายนะคะ
รถจะบูด
เดี๋ยวพี่ใหม่ได้รสอะไรคะ
รถอะไรรถอะไร
บอกแม่หน่อยสิเร็วๆ
ไหนรถจะบูดอ่ะรถจะบูดนี่เปล่า รถจะบูดนี้ชีนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อยากกิน
พี่ใหม่รถอะไรลูก
น้องพี่ใหม่รสอะไรคะเดี๋ยวตีบอกเพื่อนๆในกล้องหน่อย
เพื่อนๆรอดูอยู่
อ๋อ
อันนี้รสอะไรคะ
ไอ้นั่นเฮ้ย อย่าเพิ่งกิน
อ่ะต่อไปตาใคร
เออตาหนูเอา
เอาคลิปแรกพอแค่นี้ยาวไป
หัว